ต้องยอมรับว่าเขย่าโลกจริงๆนะครับสำหรับ สองคู่หูอย่าง ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับอีลอน มัสก์นะครับที่ปรึกษาพิเศษนะครับ ก็ในขณะนี้ได้ วางนโยบาย ทั้ง ในอเมริกาเองและก็ต่อมหามิตรอย่าง ยุโรปนะครับรวมทั้ง นโยบายต่อสงครามนะครับ แล้วก็ต้องจับตาดูกันต่อนะครับว่าจากนี้ไปเนี่ยเป้าหมายปลายทางจริงๆของ สองคนนี้ คือการออกแบบระเบียบโลกใหม่ หรือ เวลาเราพูดคำว่า American First เนี่ย หมายถึง พยายามจะช่วงชิง ความเป็น number one ของโลกใบนี้ นะครับเป็นเจ้าโลกเนี่ยอีกครั้งหรือเปล่าเพราะว่า ช่วง ทศวรรษที่ผ่านมาต้องเรียกว่า New World Order ภายใต้การกำกับดูแลของอเมริกาเนี่ยมัน เสื่อมมนต์ขลังไปเยอะนะครับเพราะว่าถูกท้าทายจากทั้ง จีนทั้งรัสเซียนะครับ หรือแม้แต่มหามิตรอย่างอินเดียอย่างซาอุดิอาระเบียยุโรปเองก็ตามเนี่ยนะครับก็ เข้ามาท้าทายความแข็งแกร่งของอเมริกาในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ การทหารความมั่นคงอะไรก็ตามเนี่ยนะครับก็ เสื่อมมนต์ขลังไปเยอะนะครับระเบียบโลกใหม่ก็เลยเป็นเหตุให้การเลือกตั้งประธานาธิบดีอเมริกาที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เลือกประธานาธิบดีคนที่ 47 เท่านั้นนะครับแต่มันดูเหมือนกำลังมี การ set up บางอย่างผ่านทรัมป์นะครับและอีลอน มัสก์นะครับจะเป็นใครเป็นอะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่า ไอ้ระเบียบโลกอันนี้เนี่ยมันมีอะไรที่ต้องจับตาบ้างนะครับแล้วก็ มันท้าทายระเบียบโลกเก่าอย่างไรนะครับเราย้อนไปดูทบทวนช่วงสั้นๆที่ผ่านมานะครับเฉพาะล่าสุดที่เป็น ประเด็นที่ถูกจับตามองเขย่าโลกในขณะนี้ก็คือท่าที ของทรัมป์ที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะครับกับยูเครน ในยุคสมัยไบเดนเนี่ยนะครับของเดโมแครตเนี่ยสนับสนุนแล้วก็ เกื้อกูลยูเครนตลอดทั้งเรื่องงบประมาณนะครับการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อต่อกร รับมือกับรัสเซียนะครับและก็เป็นพันธมิตรที่แนบ หนึบกับยุโรปมาโดยตลอดนะครับสำหรับอเมริกา แต่ปรากฏว่าช่วง 4-5 วันที่ผ่านมาเนี่ยทรัมป์ อีลอน มัสก์และบรรดารัฐมนตรีต่างประเทศรองประธานาธิบดีรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยประสานเสียงกันว่าต่อไปเนี้ย เฉพาะสงครามยูเครนเนี่ย ยุโรปต้องดูแลกันเอง นะครับอเมริกาจะไม่สนับสนุนแล้วนะครับแล้วก็ แผนสันติภาพที่ทรัมป์เสนอต่อโลกแล้วก็เป็นที่ช็อกมากโดยเฉพาะผู้นำยุโรปก็คือ เขาจะ ให้ ยูเครน นะครับยก4แคว้น นะครับที่รัสเซียยึดไปก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2502 นะครับ 25 เมื่อปี 2022 นะครับคือเมื่อ 3 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับนับหนึ่งสงครามตอนนั้น คือ มันก็สวนกระแสกับยุโรปกับยูเครนหรืออเมริกาในยุคไบเดนว่า แผนสันติภาพมันต้องเริ่มจาก คืนแผ่นดินที่ยึดไปของ ยูเครนเนี่ยนะครับ1 ใน 5ไปอยู่ในกำมือรัสเซียคือในยูเครนนะครับแล้วก็หยุดยิงแล้วก็ฟื้นฟู ความสัมพันธ์ อาจจะไม่ต้องเข้านาโต้ก็ได้ในขณะนั้นนะครับ แต่มาวันนี้ดูเหมือนทรัมป์และก็บรรดา สหายหลายคนของเขาเนี่ยประกาศชัดว่าเขามองว่ายูเครนเนี่ย ภายใต้การนำของ เซเลนสกี้เนี่ยเป็นเผด็จการเป็นตัวตลก ไม่มีราคาทำนองนั้นนะครับเพราะว่า ต้องเลือกตั้งแล้วแต่ว่าทำไมไม่เลือกตั้งผู้นำที่ไม่มาจากการเลือกตั้งเป็นเผด็จการอะไรทำนองนั้นซึ่งยูเครนเขาก็บอกว่าเขาอยู่ในภาวะสงครามประกาศกฎอัยการศึกเขาจัดเลือกตั้งไม่ได้แต่ดูเหมือนทรัมป์ไม่ฟัง แล้วก็บี้ให้ยูเครนเลือกตั้งใหม่ ซึ่งไปสอดคล้องกับข้อเสนอของปูตินก่อนจะ รู้ผลเลือกตั้งด้วยซ้ำไป เลยเป็นที่มานะครับที่อเมริกาชัดเจนว่านอกจากจะไม่สนับสนุนยูเครนต่อไปแล้วเนี่ย และบอกด้วยยุโรปต้องดูแลกันเอง ทำนองนั้นนะครับนี่ ทำให้พันธมิตรสหภาพยุโรปเองเนี่ยนะครับ ก็ โต้ตอบนะครับแล้วก็กล่าวหาอเมริกานะครับ ก็ทำให้บรรยากาศระหว่างอเมริกากับพันธมิตรยุโรปและยูเครนเนี่ยนะครับตึงเครียดมากในขณะนี้นะครับต้องยอมรับว่าเขย่าโลกจริงๆนะครับสำหรับ สองคู่หูอย่าง ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับอีลอน มัสก์นะครับที่ปรึกษาพิเศษนะครับ ก็ในขณะนี้ได้ วางนโยบาย ทั้ง ในอเมริกาเองและก็ต่อมหามิตรอย่าง ยุโรปนะครับรวมทั้ง นโยบายต่อสงครามนะครับ แล้วก็ต้องจับตาดูกันต่อนะครับว่าจากนี้ไปเนี่ยเป้าหมายปลายทางจริงๆของ สองคนนี้ คือการออกแบบระเบียบโลกใหม่ หรือ เวลาเราพูดคำว่า American First เนี่ย หมายถึง พยายามจะช่วงชิง ความเป็น number one ของโลกใบนี้ นะครับเป็นเจ้าโลกเนี่ยอีกครั้งหรือเปล่าเพราะว่า ช่วง ทศวรรษที่ผ่านมาต้องเรียกว่า New World Order ภายใต้การกำกับดูแลของอเมริกาเนี่ยมัน เสื่อมมนต์ขลังไปเยอะนะครับเพราะว่าถูกท้าทายจากทั้ง จีนทั้งรัสเซียนะครับ หรือแม้แต่มหามิตรอย่างอินเดียอย่างซาอุดิอาระเบียยุโรปเองก็ตามเนี่ยนะครับก็ เข้ามาท้าทายความแข็งแกร่งของอเมริกาในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ การทหารความมั่นคงอะไรก็ตามเนี่ยนะครับก็ เสื่อมมนต์ขลังไปเยอะนะครับระเบียบโลกใหม่ก็เลยเป็นเหตุให้ การเลือกตั้งประธานาธิบดีอเมริกาที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เลือกประธานาธิบดีคนที่ 47 เท่านั้นนะครับแต่มันดูเหมือนกำลังมี การ set up บางอย่างผ่านทรัมป์นะครับและอีลอน มัสก์นะครับจะเป็นใครเป็นอะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่า ไอ้ระเบียบโลกอันนี้เนี่ยมันมีอะไรที่ต้องจับตาบ้างนะครับแล้วก็ มันท้าทายระเบียบโลกเก่าอย่างไรนะครับเราย้อนไปดูทบทวนช่วงสั้นๆที่ผ่านมานะครับเฉพาะล่าสุดที่เป็น ประเด็นที่ถูกจับตามองเขย่าโลกในขณะนี้ก็คือท่าที ของทรัมป์ที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะครับกับยูเครน ในยุคสมัยไบเดนเนี่ยนะครับของเดโมแครตเนี่ยสนับสนุนแล้วก็ เกื้อกูลยูเครนตลอดทั้งเรื่องงบประมาณนะครับการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อต่อกร รับมือกับรัสเซียนะครับและก็เป็นพันธมิตรที่แนบ หนึบกับยุโรปมาโดยตลอดนะครับสำหรับอเมริกา แต่ปรากฏว่าช่วง 4-5 วันที่ผ่านมาเนี่ยทรัมป์ อีลอน มัสก์และบรรดารัฐมนตรีต่างประเทศรองประธานาธิบดีรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยประสานเสียงกันว่าต่อไปเนี้ย เฉพาะสงครามยูเครนเนี่ย ยุโรปต้องดูแลกันเอง นะครับอเมริกาจะไม่สนับสนุนแล้วนะครับแล้วก็ แผนสันติภาพที่ทรัมป์เสนอต่อโลกแล้วก็เป็นที่ช็อกมากโดยเฉพาะผู้นำยุโรปก็คือ เขาจะ ให้ ยูเครน นะครับยก4แคว้น นะครับที่รัสเซียยึดไปก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2502 นะครับ2525 เมื่อปี 2022 นะครับคือเมื่อ 3 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับนับหนึ่งสงครามตอนนั้น คือ มันก็สวนกระแสกับยุโรปกับยูเครนหรืออเมริกาในยุคไบเดนว่า แผนสันติภาพมันต้องเริ่มจาก คืนแผ่นดินที่ยึดไปของ ยูเครนเนี่ยนะครับ1 ใน 5ไปอยู่ในกำมือรัสเซียคือในยูเครนนะครับแล้วก็หยุดยิงแล้วก็ฟื้นฟู ความสัมพันธ์ อาจจะไม่ต้องเข้านาโต้ก็ได้ในขณะนั้นนะครับ แต่มาวันนี้ดูเหมือนทรัมป์และก็บรรดา สหายหลายคนของเขาเนี่ยประกาศชัดว่าเขามองว่ายูเครนเนี่ย ภายใต้การนำของ เซเลนสกี้เนี่ยเป็นเผด็จการเป็นตัวตลก ไม่มีราคาทำนองนั้นนะครับเพราะว่า ต้องเลือกตั้งแล้วแต่ว่าทำไมไม่เลือกตั้งผู้นำที่ไม่มาจากการเลือกตั้งเป็นเผด็จการอะไรทำนองนั้นซึ่งยูเครนเขาก็บอกว่าเขาอยู่ในภาวะสงครามประกาศกฎอัยการศึกเขาจัดเลือกตั้งไม่ได้แต่ดูเหมือนทรัมป์ไม่ฟัง แล้วก็บี้ให้ยูเครนเลือกตั้งใหม่ ซึ่งไปสอดคล้องกับข้อเสนอของปูตินก่อนจะ รู้ผลเลือกตั้งด้วยซ้ำไป เลยเป็นที่มานะครับที่อเมริกาชัดเจนว่านอกจากจะไม่สนับสนุนยูเครนต่อไปแล้วเนี่ย และบอกด้วยยุโรปต้องดูแลกันเอง ทำนองนั้นนะครับนี่ ทำให้พันธมิตร สหภาพยุโรปเองเนี่ยนะครับ ก็ โต้ตอบนะครับแล้วก็กล่าวหาอเมริกานะครับ ก็ทำให้บรรยากาศระหว่างอเมริกากับพันธมิตรยุโรปและยูเครนเนี่ยนะครับตึงเครียดมากในขณะนี้นะครับ